เสร็จกำลังล้างบักถั่วเพื่อนๆ บักถั่วที่เสิร์ชปลูกเองนี่นะเห็นบ่หัวใหญ่บ่ สดๆเลยจ้าไปเก็บมาจากสวนเมื่อกี้นี่ สามีเสร็จก็อยู่ข้างๆเนี่ยเพื่อนๆอยากไล่จักหน่อยเด้อ สามีจะไปเฮ็ดกับข้าวเองกินเองจ้าอยู่ข้างๆเสิร์ชนี่ล่ะ เบิ่งได้เพื่อนๆสะอ่อนบ่ นี่ ภูมิใจหลายเพื่อนๆได้กินบักถั่ว บักถั่วปลูกโซถิ่มเลยนี่ แต่ว่าก็ยังได้กินอยู่ บ่เสิร์ชเฮ็ดเสียงดังเพื่อนๆจะสิปิดไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เบิ่งอันนี้ มุสลีเสิร์ช มุสลีแล้วก็ถ้วยจ้าถ้วยแก้วใบหนึ่งเธอสิมาเฮ็ดหยังให้เบิ่งล่ะว่าติ เธอสิมากินโยเกิร์ตเพื่อนๆกินโยเกิร์ตแล้วก็เธอก็สิออกไปจ้าเธอสิขับรถไปให้ บริษัทเขา เปลี่ยนล้อรถให้เนาะ ข้างหน้าสองข้างเพื่อนๆเพราะว่ามันสึกมันหลอแล้วจะต้องเปลี่ยนแล้วจ้า เธอก็สิมากินโยเกิร์ตแล้วก็ใส่มุสลีนำ โยเกิร์ตอันนี้โยเกิร์ตของlaktosefrei จ้า เธอต้องกินแบบนี้คันเธอกินโยเกิร์ตธรรมดาเธอสิท้องอืดเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยลมเนาะเธอเคยกินแล้ว เธอกินบ่ได้โยเกิร์ตธรรมดาเธอต้องกินโยเกิร์ตพิเศษเพื่อนๆ laktosefrei เอาเบิดไว้ดีกว่าเนาะ พอกระเทือนเนาะเพื่อนๆเนาะ เสิร์ชพักขึ้นมาทั้งห้องนอนเพื่อนๆ เพราะว่าเสิร์ชหัวยินว่าสิมีคนมาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เสิร์ช เบิ่งแหน่เพื่อนๆมาเบิ่งซอยกัน เป็นตาสะออนเป็นตาออนซ่อนบ่ คุณสามีเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เสิร์ช เบิ่งแหน่ ปาดปาด สิบ่ได้ย่อดากดมซะติมื้อแลงแหมเพื่อนๆมาสร้างดีให้แต่บัดที่เนี่ย เบิ่งแหน่ยามดีก็ดีเกินสามีเสิร์ช สิบ่ให้ฮักให้หลงเลยจั่งใดเนาะ เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เพื่อนๆภูมิใจภูมิใจ ฮักหลายสามีคนนี้ เบิ่งแหน่เบิ่งหมอนเพื่อนๆสังเกตหมอนเด้อ หมอนข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งน้อยจ้าผัวเมียมักบ่คือกัน ผ้าห่มก็คือกัน มื้อคืนเสิร์ชนอนบ่หลับเพื่อนๆเสิร์ชหนาว เที่ยวลุกบ่เป็นตาอยู่หนาวแฮงนอนบ่ได้เลย ได้หาผ้าห่มมาสองผืนเพื่อนๆมาเต็งไว้ มื้อนี้ก็เลยผ้าห่มเสร็จก็เลยกลายเป็นว่าหนากว่าของคุณสามีเสิร์ช มีหน้าที่นอนอย่างเดียวเสิร์ชเพื่อนๆช่วงนี้ ผัวใจดีจ้า จับนั่นจับนี่ซอย เบิ่งอากาศเพื่อนๆ ไป พาไปเบิ่งไกลๆ ดอกไม้ตายเพื่อนๆ จะว่ายากอีหยังดอก บ่ได้เอาใจใส่จ้า ปล่อยให้มันตายไป ส่วนนี้เสิร์ชก็เอาออกมาจ้า เอาออกมาตั้งไว้ข้างนอก เพราะว่าให้มันถืกฝนเนาะ เสิร์ชสิคร้านหดเพื่อนๆ เสิร์ชยาก ก็เลยเอามาตั้งไว้ข้างนอกจ้า มาเบิ่งใกล้ๆเพื่อนๆ ว่าดอกไม้เสิร์ชบานไปฮอดไสแล้ว ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเพื่อนๆ ตกแฮงจ้อยจ้า ตกแฮงนำจ้า มื้อนั่น คืออิหยัง ตกเบิดมื้อเบิดเว็นนั่นแหม หญ้าจากเป็นสีน้ำตาลกลายเป็นสีเขียวแล้วจ้าตอนเนี้ย มาเบิ่งเพื่อนๆ งามบ่ โอ้ย เสิร์ชบ่ได้เอาใจใส่เลยเด้ เสิร์ชปล่อยจ้าเพื่อนๆ ปล่อยดอกไม้เลยช่วงนี้ ผักก็คือกัน คันเบิ่งใกล้ๆมันก็สิโรยไปแหน่แล้วจ้า มันก็หลายเดือนแล้วเนาะ <coughs> อากาศอยากเย็นจักหน่อยเพื่อนๆ ดอกใดที่มันเหี่ยวๆ เสิร์ชก็บ่ได้มาตัดดอก พุ้นล่ะจ้า ให้มื้อใดแดดดีๆ พุ้นล่ะจั่งสิเข้าสวนอีกทีหนึ่ง เบิ่งดอกไม้อันนี้เพื่อนๆ ดอกใหญ่ๆจ้า ดอกไม้สีเหลืองมีหลายพันธุ์เนาะ เสิร์ชก็อยากซื้อเบิดซุพันธุ์เนาะ พันธุ์ใดที่มันแปลกๆ เสิร์ชก็อยากซื้อมาไว้เพื่อนๆ งามบ่เพื่อนๆ เบิ่งใกล้ๆจ้า อันนี้ Winterheart จ้า Winterheart ปีหน้ามันก็จะเกิดขึ้นมาอีกเพื่อนๆ จักสิแม่นบ่แม่นเด้อ เขาว่าจั่งซั้นเพื่อนๆ เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเบิ่งกันอีกจ้า เบิ่งแหน่ มาเบิ่งเพื่อนๆ อนาถาบ่สวนเสิร์ช เอ้ยเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ อ่ะ เสิร์ชให้เบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ อันนี้ก็โดนแล้วเด้นี่เพื่อนๆ โดนแล้วนี่ บ่แม่นได้สิเข้า 2 เดือนแล้วติเนี่ย เดือนกว่าๆเข้า 2 เดือนแล้วจ้ะ เล่มบานอยู่นี่ โอ้ย มันงามแท้ ดอกไม้สีเหลือง ปีหน้าจะเกิดขึ้นมาอีกทุกต้นนะจ๊ะ ทุกพันธุ์เด้อ ไอ้ที่อยู่ในสวนเสือตอนนี้เนาะ แต่ว่าดาวเรืองบ่แม่นจ้า เสือหมายถึงเฉพาะดอกไอ้พวกนี้เด้อ เขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นมาอีก โอ้ย ขึ้นราเพื่อนๆ ฝนตกจ้า ตกตลอด ดอกไม้เสือก็บ่เจอแดดจักเทื่อจ้า ขึ้นรา เอ้ย บ่ได้มาชมดอกไม้เลยเพื่อนๆ ปล่อยมันเพื่อนๆ ปล่อยมันไป ไป ไปชมไอ้ผักเสิร์ชบาดนี้ จ้ะ กินก็บ่ทันเพื่อนๆ ต้นหอม ต้นเซเลอรี่เสิร์ชตัดให้หมู่เสิร์ชสองกอจ้ะ หมู่เสิร์ชมาเอาวันอาทิตย์วันหันนี่ โหระพาก็คือกันเพื่อนๆ เสิร์ชตัดแต่ว่าจำดิน แต่ว่าจำต้น เพราะว่าเสิร์ชสิรื้อถิ่มแล้วจ้า บ่มีผู้ใดกินเพื่อนๆ ขนาดสิเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดลาบเฮ็ดหยังสิก็บ่มาเอาแหม ขนาดผักอยู่ใกล้ๆมือแหมเพื่อนๆ ผักอยู่ในสวนอยู่ใกล้ๆมือ ชีหอมหรือว่าต้นหอมสิบ่มาเอาเลยแหม บางทีแหม เสิร์ชคร้านแฮงปานนั้นแหละเพื่อนๆ มันอีหยังนี่ ผักอีหยัง โอ้ย เบิ่งเอาเด้อเพื่อนๆเด้อ เบิ่งผักชีหอมจ้า เสือว่าสิปลูกเอาในมันเพื่อนๆ ปล่อยไว้ถ้าเอาในมันเนาะ ให้มันแก่ก่อนเนาะ มันล่มเพื่อนๆ ฝนตกจ้า ฝนตกทุกมื้อ ตกตลอดเวลาเลยเพื่อนๆ เบิ่งผักบุ้งเสิร์ช ผักบุ้งเสิร์ชก็ตัดให้หมู่เสิร์ช ตัดจนเกือบเบิดเพื่อนๆ เพราะว่าเสิร์ชกินบ่ทัน แล้วก็เสิร์ชก็บ่ค่อยกินนำเพื่อนๆ ผักบุ้งงามงาม ก่อนที่เสิร์ชสิตัดให้หมู่เสิร์ชแหม นะเบิ่ง ใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ บ่แม่นธรรมดาเด้ผักบุ้งเสิร์ช เบิ่งพุ้น แต่ละลำแต่ละกอเพื่อนๆ อันนี้คือซุมน้อยๆเด้อจ้านี่ ซุมใหญ่ๆ กอใหญ่ๆนั่นเสิร์ชเอาให้หมู่เสิร์ชไปเบิดแล้วเนาะ พุ้น เบิ่งแหน่ อันนี้ก็กินบ่ทันเพื่อนๆนี่ สิเน่าถิ่มอยู่นี่ บักถั่ว บักถั่วนี่เสือก็บ่ทันละมาเบิ่งจักเทื่อ ป๊าด เพื่อนๆ พุ่นบ่เป็นน้อยๆ จ้า หน่วยมัน แต่ก็ปล่อยถิ่มไว้เลยเพื่อนๆ ปาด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  เพื่อนๆ มันเกิดหลายอยู่ตัวนี้แหม เบิ่งแหน่ เห็นบ่ พุ่น บักถั่วอันนี้แพงเด้อเพื่อนๆ นี่ อิหยัง สตังเงินโบเดนติ สิได้มาเก็บกินเพื่อนๆ พุ้นน่ะ ออกลูกน้อยๆ ออกมาเต็มอยู่พุ้นน่ะ ล้ม มันล้มเพื่อนๆ มันทับ อุ้ย <laughs> หัวสะเถาะ <laughs> ก็สิบ่ได้กินดอกเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ ปลูกถิ่มไว้จ้า ยังอยากก็มาเอา บ่อยากก็บ่กิน สิเน่าก็ซ่างมันตั๊วเนาะ ดอกไม้ถืกฝน บาง 2 อาทิตย์บางหั้นนี่ดอกไม้เกือบตายเพื่อนๆ ดอกสีแดงๆ นี่ล่ะ บ่มีฝนเลยจ้า หญ้าก็ตายเบิด บาง 2 อาทิตย์บางหั้นเพิ่งสิมาเขียวนี่ล่ะจ้า หญ้า ไปจ้าเพื่อนๆ ส่ำนี้แหละจ้าสำหรับคลิปในสวนเนาะ เสือคร้านถ่ายคลิปไปเพื่อนๆ คร้านถ่าย จักเป็นหยังจั่งคร้านถ่ายคลิป เสือถ่ายเร็วไปบ่นี่ โอ้ย หนาวจ้า ไป อีหยังนี่ โอ้ย อีหยังก่อ ตัวอีหยังก่อ ตัวตุ่นติ มาขุดขี้ดินเสือเต็มอยู่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้